นับเป็นข่าวดีและเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้จะมีพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดบึงกาฬอย่างเป็นทางการค่ะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสะพานร่วมกับประธานสปป.ลาวขณะที่นายกรัฐมนตรีได้มีการลงนามเปิดจุดผ่านแดนถาวรเรียบร้อยแล้ว นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามประกาศเปิดจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ ห้า บึงกาฬบริคำไสเรียบร้อยแล้วตามมติคณะรัฐมนตรีและได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับการเปิดจุดผ่านแดนถาวรแห่งนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยจะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาซึ่งบุคคลและยานพาหนะที่ข้ามพรมแดนจะต้องผ่านการตรวจจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้ถือเป็นวาระสำคัญที่รัฐบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสะพานณตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยจะทรงเปิดสะพานร่วมกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศสปป.ลาวเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของสองแผ่นดินและสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับประชาชนทั้งสองประเทศจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดใกล้เคียงร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกัน